เธอเธอเราจะบอกความลับอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการเกิดฝ้าให้ฟัง ว่าฝ้าเนี่ยมันสามารถเกิดจากฮอร์โมนได้ โดยถ้าในร่างกายของเรานะ มีฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือว่าฮอร์โมนเพศหญิงอะเยอะจนเกินไป จะกระตุ้นให้ร่างกายอะผลิตเม็ดฝ้าขึ้นมานั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่อะก็จะเกิดในคนท้อง คนวัยท้อง หรือคนที่กินยาคุมได้ แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าบางคนอะไม่ได้มีปัจจัยต่างๆเหล่านี้เลย แต่ก็เกิดฝ้าฮอร์โมนได้ เพราะพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ มันเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เราอ่ะมีสารตัวหนึ่งที่เหมือนฮอร์โมนเพศหญิงอ่ะเข้าไปในร่างกายเยอะเกินไป สารตัวนั้นอ่ะชื่อว่าซีโนเอสโตรเจนและเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะกำลังนำซีโนเอสโตรเจนเข้าสู่ร่างกายโดยไม่รู้ตัว โดยมีพฤติกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ คือหนึ่งเลยเพื่อนๆชอบกินอาหารที่มีสารพวกนี้ปนเปื้อนอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแปรรูป อาหารที่เป็นพวกของทอดที่ใช้น้ำมันทอดซ้ำ อาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารกระป๋อง สอง คือเพื่อนๆอ่ะใช้ภาชนะที่เป็นพวกพลาสติกที่ไม่ได้มาตรฐาน และข้อสามเลยนะ คือเพื่อนๆเป็นคนรักสะดวกมากเกินไป ชอบกินพวกอาหารเวฟ อาหารแช่แข็ง อาหารเหล่านี้แหละมันก็มีซีโนเอสโตรเจนสูงเช่นเดียวกัน เพราะงั้นถ้าวันนี้เพื่อนๆรู้ความลับข้อนี้จากครูเปเปอร์ไปแล้ว เวลาเราเลือกทานอาหารนะต้องระวังอย่าให้มีอาหารเหล่านี้ที่ครูเปเปอร์พูดมา เพราะมันกระตุ้นให้เกิดฝ้าโดยไม่รู้ตัวค่ะ วันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากรักษาฝ้าให้หายอ่ะอย่าลืมกำจัดต้นตอการเกิดฝ้าของเพื่อนๆกันนะคะ แต่ละคนมีการเกิดฝ้าที่แตกต่างกันค่ะ